นี่ครับพริกเม็กซิกัน
มันเผ็ดกว่าพริกทั่วไปนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เอาไป1ต้นผลผลิตก็ประมาณต้นละถึง2กิโล นะครับ300ต้นผลผลิตก็ตีว่าประมาณ 1.5 ตัน
อันนี้ที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ประมาณ 6,000 ต้นนะครับ
6,000 ต้น
โลนี้ครับ
ครับสองคนแสนกว่าต่อปีเลยนะครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสิบทิศครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้ครับ เดี๋ยวเราไปหาหัวหน้าอุกันนะครับ พี่อุที่อยู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตามมาครับ ครับพี่อุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่อุนะครับ ตอนนี้เราอยู่แปลงอะไรกันครับพี่อุ
เป็นแปลงแตงกวาญี่ปุ่นนะครับที่ทางศูนย์ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกนะครับก็ถือว่าเป็นพืชหลักอีกตัวหนึ่งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้นะครับ
ครับ
เราปลูกภายใต้ระบบโรงเรือนนะครับโดยให้เกษตรกรเข้ามาดำเนินการนะครับ
อ๋ออันนี้คือให้เกษตรกรมาทำเองใช่ไหมครับในโครงการหลวงเนี่ยเนาะ
ใช่ครับโดยศูนย์ให้ความรู้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมแนะนำวิธีการตั้งแต่ตั้งต้นจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วหัวหน้าผมสงสัยว่ามันปลูกยากไหมครับมันปลูกข้างนอกกับในโรงเรียนต่างกันไหมครับแตงกวาเนี่ยครับ
นะครับแตงกวาญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่นะครับปลูกไม่ยากนะครับปลูกได้ทั้งนอกโรงเรือนและในโรงเรือนนะครับ
ครับ
สำหรับศูนย์ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้ที่เราปลูกไปใต้ระบบโรงเรือนนะครับเนื่องจากเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ
อืม
เน้นเรื่องการป้องกันโรคและแมลงและคุณภาพมันจะดีกว่าปลูกด้านนอกนะครับปลูกในโรงเรือนเนี้ยสามารถควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝนนะครับหรือว่าความหนาวเย็นของอากาศนะครับ
อ๋อ แล้วที่นี่มีการดูแลยังไงครับ
ครับแตงกวาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรนะครับเข้ามาทำแนะนำเรื่องการให้ปุ๋ยการใช้สารเคมีต่างๆโดยเราใช้มาตรฐานของ GAP นะครับเพราะฉะนั้น การใช้สารเคมีต่างๆเราให้ความสำคัญมากนะครับก่อนการเก็บเกี่ยวเราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะเน้นเรื่องการใช้สารชีวพันธุ์เป็นหลักนะครับ
อันนี้ปลูกแตงกวาเนี่ยตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวครับต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
เกษตรกรนะครับตั้งแต่การปลูกนะครับเราเพาะกล้าให้เกษตรกรนะครับเพื่อจะควบคุมเราจะเอาแผนการผลิตเป็นตัวตั้งนะครับว่าเราจะปลูกเท่าไหร่ให้เกษตรกรกี่รายกี่ไร่นะครับเมื่อเราคำนวณได้เราก็จะเพาะกล้าจ่ายให้เกษตรกรนะครับ
ครับ อืม อ๋อ
7 วันเกษตรกรก็มารับกล้ามาปลูกไป 60 วันนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวอีกประมาณ60 วันนะครับก็ใช้เวลาประมาณ4 เดือน สำหรับต้นทุนในการผลิตนะครับตั้งแต่ปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับทางโครงการหลวงจะเป็นคนดำเนินการออกให้เกษตรกรก่อนนะครับ
อืม
หลังจากเกษตรกรจำหน่ายผลผลิตก็จะหักคืนนะครับ
ครับ
คืนทุนให้เกษตรกรที่เหลือก็จะเป็นกำไรให้เกษตรกรนะครับ
อ๋อ แสดงว่าต้นทุนทุกอย่างก็โครงการหลวงออกให้แล้วก็
โครงการหลวงช่วยเรื่องปัจจัยการผลิตทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อ ผลผลิตนะครับที่ออกอะครับเรารับซื้อยังไงอะครับเรามีการคัดเกรดหรือให้ราคาเกษตรกรยังไงอะครับ
ของโครงการหลวงโดยส่วนใหญ่นะครับโครงการหลวงจะรับซื้อผลผลิตตามมาตรฐานเกรดนะครับแตงกวาจะมีเกรด1เกรด2เกรด3นะครับราคาก็ต่างกันนะครับแต่ของโครงการหลวงจะดีอย่างหนึ่งคือ ราคาจะนิ่งและตายตัวนะครับถ้าผลผลิตของเกษตรกรมีคุณภาพเรื่องราคาเราไม่เป็นห่วงนะครับเพราะว่าในส่วนของโครงการหลวงเราก็มีขั้นบรรจุนะครับมีเรื่องฝ่ายการตลาดที่จะ กระจายสินค้าของโครงการหลวงนะครับให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศนะครับ
อย่างที่ผมสรุปเนาะถ้าใช้คำว่าราคานิ่งก็คือเหมือนคล้ายๆมีราคาประกันให้เกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แตงกวาต่อปีอะครับผลิตได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับแตงกวาต่อปีนะครับและแต่ที่ศูนย์รับแผนผลิตนะครับเหมือน ผมปลูกโรงเรือนนะครับ6 คูณ 30 เมตรตอนนี้ผมปลูกลงไปประมาณนะครับ300 ต้นผลผลิตก็ตีว่าประมาณ 1.5 ตัน
หัวหน้าผมสงสัยว่าผลผลิตที่เก็บเกี่ยวแล้วครับโครงการหลวงเอาไปที่ไหนต่อครับ
หลังจากเกษตรกรเก็บเกี่ยวก็เอาไปส่งที่โรงคัดบรรจุของศูนย์ศูนย์ก็จะจัดการเรื่องของผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวนะครับเรามีการเรื่องคุณภาพของผลิตนะครับหลังจากนั้นเราก็จะแพ็คผักนะครับเราจะตรงร่วมกับกลุ่มศูนย์นะครับตรงไปที่กรุงเทพกรุงเทพก็จะมีโรงงานคัดบรรจุของมูลนิธิโครงการหลวงอยู่ที่กรุงเทพจะกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภคทั่วไปส่วนที่2เราจะส่งไปที่โรงคัดบรรจุที่เชียงใหม่เพื่อที่จะกระจายสินค้าให้ในโซนของเชียงใหม่นะครับ2ส่วนนะครับ
ครับหัวหน้าอุ๊ครับนอกจากแตงกวาเนี่ยจะมีส่วนอื่นอีกไหมครับในแปลงผัก
สำหรับของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้นะครับนอกจากแตงกวาเราก็มีเบบี้ฮ่องเต้มีคะน้าฮ่องกงมีพริกเม็กซิกันเผ็ดนะครับมีอีกหลายๆชนิดนะครับเดี๋ยวเชิญไปชมครับ
ได้เลยครับ ครับแล้วก็หลังจากที่เราไปแปลงแตงกวาญี่ปุ่นมานะครับหัวหน้าก็พามาอีกแปลงนะครับนี่เป็นแปลงอะไรครับหัวหน้า
แปลงนี้ก็เป็นแปลงพริกเม็กซิกันเผ็ดนะครับ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ย
ผลค่อนข้างที่จะโตนะครับตัวนี้ก็เป็นพืชที่ โครงการหลวงผลิตมาหลายปีนะครับส่งทั้งของซิกเลอร์ก็ส่งอยู่
อืม ครับ
ส่งหลายๆที่
พริกเม็กซิกันนะครับมันเผ็ดกว่าพริกทั่วไปหรือว่ายังไงครับมันดีกว่ายังไง
มันเผ็ดกว่าพริกทั่วไปนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เอาไปนะครับบริโภคสลัดส่วนมากก็ส่งซิกเลอร์นะครับ
ครับ อ๋อส่งซิตเลอร์ครับแล้วตัวนี้จะเหมือนแตงกวาไหมครับที่ส่งเสริมให้ชาวบ้าน
ครับ เหมือนกันกระบวนการเดียวกันเลยนะครับโครงการหลวงเราเริ่มตั้งแต่เรื่องการเตรียมกล้าการปลูกการเก็บเกี่ยวนะครับเรื่ององค์ความรู้ต่างๆเราก็ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรทั้งหมดเลยนะครับ
มาปลูกอ๋อ อืม อ๋อที่ผมจับใจความได้คือทุกอย่างทุกโครงการในนี้คือส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลย
ครับ เหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ ตัวพริกเม็กซิกันนะครับมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
พริกเม็กซิกันนะครับมันพืชตระกูลพริกเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานหน่อยประมาณ80วันนะครับตั้งแต่เพาะ
อืม ครับ
นะครับเพาะกล้านานมาก1เดือนนะครับหลังจากเพาะกล้าเสร็จปลูกอีกประมาณ80วันนะครับก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้
อ๋อ 80 วัน ภายในหนึ่งโรงเรือนนะครับปลูกประมาณกี่ต้นนะครับ
ของพริกเม็กซิกันที่ผมปลูกอยู่นะครับโรงเรือนกว้างโดยส่วนใหญ่ก็เป็นมาตรฐานของโครงการหลวงโรงเรือน6x30นะครับ
ครับ
โรงเรือนเนี้ยผมปลูกอยู่350ต้น
350
นะครับระยะปลูกใช้50x70เซนนะครับ
แล้วพริกเนี่ยมันเก็บได้กี่รอบอะครับ
พริกเม็กซิกัน1ต้นนะครับในการออกดอกนะครับมันจะออกดอกประมาณ4รุ่น1ต้นผลผลิตก็ประมาณต้นละถึง2กิโลนะครับรวมนะครับเก็บเกี่ยวประมาณ2เดือนเต็มๆ
2 กิโลนะครับ แล้วตัวพริกเม็กซิกันเนี่ยจะมีคัดเกรดไหมครับว่าเกรดเล็กเกรดใหญ่
พริกเม็กซิกันครับเหมือนแตงกวานะครับของโครงการหลวงเรามีมาตรฐานเกรดนะครับพริกเม็กซิกันเราจะมีอยู่ประมาณ2เกรดนะครับเกรด 1กับเกรด2นะครับดูที่ผลใหญ่กับผลเล็กรองลงมานะครับผิวไม่มีตำหนิ
เหมือนแตงกวา ครับ ครับ อืม ครับ ได้ยินหัวหน้าอุว่ามีเบบี้ฮ่องเต้อีกแปลงหนึ่งนะครับเราไปดูกันนะครับ
ครับเชิญครับผม
ครับผมตามมาครับ ครับ ก็ขอขอบคุณหัวหน้า ก็ต่อไปแปลงสุดท้ายนะครับที่หัวหน้าพามาหัวหน้าครับนี่คือแปลงผักอะไรนะครับ
แปลงนี้เป็นแปลงเบบี้ฮ่องเต้นะครับพอดีเจอเกษตรกรตัวจริงฝีมือจริงๆคนนี้นะครับทำกับโครงการหลวงมานานนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อแม่นะครับเป็นรุ่นที่2นะครับ
อืม อ๋ออันนี้คือเป็นแปลงรับผิดชอบของพี่เขาเลยใช่ไหมครับอ๋อพี่ชื่ออะไรครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ใช่ครับ
ครับผมในอลอบมาเยอะนะครับ
กล้อง ครับ อ๋อพี่
เป็นเกษตรกรมือใหม่ครับ
อ๋อพี่ดูแลตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
พื้นที่ตรงนี้มีในโรงเรือนเนี่ยครับมีกี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ความยาวประมาณ30เมตรครับแล้วก็ความ
อ๋อ กว้าง 6 เมตรอ๋อ
กว้าง6 เมตรครับ 30คูณ6คูณ 6
ครับ เบบี้ฮ่องเต้ครับใช้เวลาปลูกนานเท่าไหร่ครับถึงจะได้เก็บเกี่ยว
ประมาณ22ถึง25วันครับ
อ๋อ22 ถึง 25 วันเนาะมีแมลงมีโรคอะไรรบกวนไหมครับ
พวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับเพราะเราปลูกในโรงครับ
อ๋อ ในหนึ่งโรงเรือนนะครับปลูกได้ประมาณกี่ต้นนะครับ
อันนี้ที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ประมาณ 6,000 ต้นครับ
6,000 ต้น
โลนี้นะครับ
ครับผลผลิตต่อรอบหนึ่งครับถ้าเก็บอะครับเก็บได้เท่าไหร่กี่กิโลไม่รู้ครับ
ประมาณ 200 ถึง 250 กิโลครับ 6,000 ต้นนะครับ
200 ถึง 200 ครับ6,000ต้น250โลครับอันนี้คือเก็บชุดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับเก็บรอบเดียวเลยเนาะ
ครับ ชุดเดียวกันหมดเลยครับ ครับผมครับ
อ๋อแล้วรายได้ต่อโรงนะครับมันจะ ประมาณเท่าไหร่ต่อรอบอะครับ
ต่อรอบประมาณ 5,000 ครับ
อ๋อเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช้เวลาแค่20
เยอะ
กว่าวัน
ครับ
ใช้เวลาแค่20วัน
ครับ22 วันโลที่แล้วที่ผมตัดประมาณ277 โล
อ๋อครับ
ก็ประมาณ 5,000 กว่าครับ
5,000กว่า
ครับผม
คือที่สำคัญในเราปลูกในโรงเรือนเนี่ย
ครับ
ปีเราปลูกได้10 ครั้ง
อ๋อ10ครั้ง
ครับ
10ครั้ง10ครั้งนี่ก็คือปลูก
สลับพืช
อ๋อสลับพืชใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพี่เมฆอะครับปลูกนอกจากปลูกเบบี้ฮ่องเต้แล้วปลูกตัวไหนอีกครับพืชผัก
ไอผมปลูกสมุนไพรด้วยครับคาโมไมล์กับเก๊กฮวยแล้วก็ตอนนี้ปลูกพริก
อ๋อ
แล้วก็ถั่วแขกนะครับ
โครงการหลวงเขาแบ่งพื้นที่ให้ยังไงอะครับต่อคนหรือว่าเท่าไหร่ก็ได้หรืออะไรยังไงครับ
ก็เท่าไหร่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เท่าที่ตัวเองไหวใช่ไหมครับ
เท่าที่ตัวเองทำได้ครับ
อ๋อ ของพี่เมฆครับที่ปลูกทั้งหมดนะครับรายได้เฉลี่ยต่อปีครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม หมายถึงทุกอย่างรวมเลยครับ
ทุกอย่างรวมกันครับ
ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณแสนนะครับเกือบแสนเข้า
โอ้โหแสนเลยนะครับ อ๋อแล้วดีกว่าปลูกพืชทั่วไปไหมครับพืชเศรษฐกิจทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีครับเพราะพื้นที่เราก็ไม่ได้เช่า <laughs> ครับ
พื้นที่ก็ไม่ได้เท่าลงทุนก็ไม่โครงการหลวง
ครับเราลงทุนแรงอย่างเดียวครับ
ลงทุนให้ใช่ไหมครับ ลงแรงอย่างเดียวแล้วก็แล้วแรงงานนะครับใช้แรงงานครอบครัวหรือแรงงานจ้างหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ ผมใช้แรงงานครอบครัวครับ2 คน
แค่2คนใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
2คนแสนกว่าต่อปีเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหถือว่า
แบบนี้ก็อยู่ได้สบาย
อยู่ได้สบายเลยนะครับ
ครับ
ครับและผมก็ขอขอบคุณหัวหน้าอุมากเลยนะครับ อยากให้หัวหน้าอุฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อยครับ
นะครับก็ฝากขอขอบคุณรายการเกษตรสิบทิศนะครับที่มาถ่ายทำนะครับในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้นะครับสำหรับ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซะโง้นะครับก็เป็นองค์ความรู้นะครับของมูลนิธิโครงการหลวงที่เราสามารถถ่ายทอดให้กับเกษตรกรทั่วไปทุกหน่วยงานที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักภายใต้ระบบโรงเรือนนะครับการผลิตพืชสมุนไพรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับอย่างน้อยนะครับชุมชนอยู่ดีมีสุขนะครับครอบครัวมีงานทำนะครับมีรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวก็ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีไม่ต้องอพยพ
ครับ
ไปทำงานที่อื่นเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ของชุมชนนะครับตามแนวทางการพัฒนาของมูลนิธิโครงการหลวงนะครับเป็นการพัฒนาสู่ความยั่งยืนของชุมชนนะครับ
ฝากติดตามรายการเกษตรสิบทิศผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ